แชร์ไปหาเพื่อนแท็กไปหาแฟนนะครับ บอกได้เลยว่าเมนูนี้กินคนเดียวอาจตุยเย่ได้นะครับ มาสี่พอดีเลยนะครับ มาสองอิ่มจุกๆ แต่ถ้ากินคนเดียวนะครับ มันไม่สนุกนะครับ อิ่มจุกจนอาจจะตุยเย่ได้ และนี่ก็คือเมนูเกาเหลาหม้อไฟสมบูรณ์พูนสุข บอกได้เลยอิ่มแบบจุกๆอย่างแน่นอน มีทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วโกเบ โอ้ยเยอะแยะมากมายนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาเลือกชิมกินกันได้ อันไหนไม่ชอบก็บอกทางร้านได้ เอาเป็นว่ามาเป็นหมู่คณะมาเป็นกลุ่มเมนูนี้คุ้มอย่างแน่นอน เกาเหลาหม้อไฟสมบูรณ์พูนสุข ได้ยินขนาดนี้แล้วจะรออะไร เที่ยงนี้เลยไหมแท็กเพื่อนร่วมงานแล้วไปทานที่ร้านกันเลย ร้านสมบูรณ์พูนสุขเดินเข้าไปบอกเขาเลยว่าเกาเหลาหม้อไฟสมบูรณ์พูนสุข แต่ถ้าใครไม่สะดวกมื้อกลางวันนั่นก็ไม่ใช่ปัญหา ร้านเราเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่มตรง ย้ำสองทุ่มตรง แชร์ไปหาเพื่อน แท็กไปหาแฟน เซฟคลิปไว้ แล้วมาอร่อยกันที่สมบูรณ์พูนสุข น้องๆสาวๆคนไหนที่ยังโสดนะครับ ไม่รู้จะแท็กใครก็แท็กเฮียเจ้าของร้านแกได้นะครับ แกใจดี เพื่อแกจัดให้แบบจุกๆ รอบหน้าจะเป็นเมนูอะไรก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ